สลบ
อะไรอะแพ้เป็นไร
อยากกิน เค เอฟ ซี อ่ะ
บิวมาขายรองเท้าที่นี่ดิ
ขอพักร่างกาย
พี่บุ๋มมีความรู้สึกว่า
ถ้าบิวมาขายที่นี่มันจะต้องยิ่งโคตรปังเลยอ่ะ
กลัวทุกคนเหงา
ปังกว่าเดิมอีกอ่ะ
จริง
แต่ที่ปังมากแล้วมันจะปังแบบทวีคูณอ่ะหนูเดินกลับไปหนูบอกว่าหนูคิดถึงไดมากไดบอกว่าพี่บุ๋มไม่เชื่อ
ทุกคน ซื้อ เค เอฟ ซี มา
ไดพูดความจริงมา
หอมเลยนะ
อะไรนะ
เป็นหอมบอกหอมหอมหอม
ไดอ่ะ
อะไรไม่รู้หรอไม่อ้วน
อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ
บ้านเงียบมากพี่บุ๋ม บ้านเงียบสุด
บิวบิวลองมาไลฟ์ที่นี่ไหมตลกนะ
อะไรนะได
ๆบ้านเงียบสุดๆแบบ แบบเหงาเหงาๆอ่ะบ้านเหงาเหงาๆอ่ะ
บิวบิวถ้าบิวมาไลฟ์ที่นี่ก็ตลกนะ
จริงรองเท้า
จริงๆรองเท้า
ผมน่าจะต้องไปรถสิบล้อคันหนึ่ง
ไม่ให้บิวมาไล่ขายหุ่นดีกว่าเนี่ยหุ่นหน้าขายมากเลยไอรอนแมนอะไรเงี้ย
ฮะ
เอาสาม
นี่ไงไอรอนแมน
เก้าอี้บ้างไม่มีอ่ะ
นี่ไงน้องป้างเดี๋ยวไปพี่พีตอนไหนเห็น
หนึ่งไม่ได้
คือชอบไอรอนแมนเหมือน
ได้วันที่สาม
ชอบปะ
ตาค้างเลย
หนึ่งวันเท่านั้นใช่
แล้วแจ็คสเปโร่อย่างเงี้ยพีเดเตอร์อย่างเงี้ย
อืม
พี่พีเธอมีเธอเข้ามาแล้วไม่
เปิดไฟ
มีเธอ
คนละ
แต่ถ้ามาถ้าจะมาไลฟ์ที่นี่เอามีเธอมาด้วยนะ ตลกจริงๆโอ้ยแฟนขึ้น
ฟังคุณ
นั่งไปทำไม่เป็นไรยืนได้
ถือถือ
น้องนอน
นั่งเลยแค่ก็เดินไปเดินมา
แก้มยุ้ยสุดๆแก้มยุ้ยกว่าเดิมอีกแล้วทำไมมีเธอผมไม่ขึ้นสักทีอะไอ้เด็กสงสัยมาก
ร้านนี้อร่อยอยู่นะ
ขึ้นแล้วมีเธอของขึ้นแล้ว
ได้อยู่ไหมพี่บุ๋ม
นิดนึง
แต่ทำไมมีเธอผมถึงไม่ขึ้นไม่เข้าใจอะ
ขึ้นแล้วพี่พีทอย่าว่าน้อง น้องขึ้นแล้วนิดนึงนี่ น้องขึ้นแล้วนิดนึง
อ๋อ ขึ้นแล้วหน่อย
กำลังกำลังพยายามขึ้นอยู่ ผมกำลังพยายามขึ้น
รับหมดสติ
เดี๋ยวของ เดี๋ยวรอเล่นกับหลานเดี๋ยวรอของพี่ปีงูเล็กแล้วกัน
งูเล็ก
งูเล็กครับปีหน้า
น้องงู
ปีนี้ทุกอย่างแน่นไปหมด
โอเคไปแล้วพี่ผม
แฟร์
นั่นแหละ ใครที่อยากได้รองเท้าก็นั่นแหละ
คิดถึงพี่ปะ
อะ
บิวคิดถึงพี่ปะ
ถ้าเห็นบ้านก็จะตกใจเพราะของมีเต็มบ้านไปหมดเลยตอนเนี้ยครึ่งบ้านอ่ะ
พี่ถามว่าบิวคิดถึงพี่ปะ
ก็คิดถึงอยู่นะ มันก็มันก็เคว้งอยู่
แล้วมันมันเงียบเหรอที่บ้านตอนนี้มันเงียบเหรอครับ
เงียบเงียบครับ
มาเนี่ยมามาใส่
แล้วพ่อก็คือแปะใบสั่งเต็มกระจกเลย
เขาบุ๋มไม่อยู่
วันนี้บ้านวันนี้บ้านนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ขยะ ไม่ใช่ทิ้งไปทั่ว
กลับไปไปไปห่างเต็มบ้านเลย
แปะใบสั่งเต็มกระจก
ในกระจกเลยว่า
ห้ามทิ้งขยะตรงนี้ไม่ใช่นี่ที่นี่ที่นี่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่ขยะ
อยากกินวิ้งอยากกินวิ้ง
แสดงว่าเขาเหงานะ
เอาอะไรพี่จุ๋มนะคะงั้นเอาวันนี้
เขาได้จะมีความเครียด
พรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้พี่บุ๋มกลับไปนอน
ชอบวางขยะทิ้งกันไง
จริง
ซึ่งที่ตรงนั้นคือที่ก็คือที่ที่จะเอาขยะออกไปทิ้งอยู่แล้ว แต่มีใบสั่งมาแปะไว้ว่าที่นี่บ้านไม่ใช่ขยะ
จริงๆโคตรตลก ถ้าเข้าไปเจองานใหม่ล่าสุดอะที่มีป้ายผู้ติดไฟละแล้วความติดที่ตู้เย็น
เห็นแล้ว
ด้านนี้หนูรู้เลยติดให้ใคร ติดให้พี่บิว
แม่
ไม่ติดให้เธอเพราะตอนหลังเธอกินแล้วชอบวางตรงนั้น
แม่ด้วย
นี้ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะแค่เปิดประมาณว่าแค่เปิดหน้าต่างไปก็ไปทิ้งตรงข้างนอก ตลกมาก
แล้วใครเขียนพ่อ
พ่อ
ในมือนี้มีคนเดียว
อะไรนะพี่
เหมือนที่ปักอะเอาไปใช้แล้วเอามาเก็บด้วย
เออมันเขียนหลังปลักว่าเอาไปใช้แล้วเอามาเก็บที่ด้วย
ไปฮ่องกงแล้วเธอต้องเอากลับมาเก็บห้ามหาย
ก็คือห้ามหายโมเดลดูแลอย่างดีปัก
ที่ที่ตู้เย็นไม่มีคนปิดประตูบ้านไม่มีคนปิดอ่ะแล้วก็ทำกระดาษไปเขียนว่า
นั่นแหละตอนนี้สั่งนั่นแหละใบสั่ง
หรอ
นั่นคือใบสั่ง
บอกไม่ฟัง
พ่อคุณเหมาะกับแบบเนี้ย
สารวัตรออกใบสั่ง
ตลกมากมันมีช่วงหนึ่งที่ไม่รู้ใครไม่ปิดบ้านพ่อ
ฝ่ายปกครอง
เปิดประตูประตูทุกบานจะมีเขียนว่าเปิดแล้วปิด ตู้เย็นเปิดแล้วปิด อะไรอะสายชาร์จต้องเอามาคืนเลยเงือแปะไว้ที่แปะ
ใบสั่งใบสั่ง
จริงแต่ว่า
เย่ผมไปแล้วครับ
ได้ครับ
เชิญครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่แพรสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ